สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอลิเซ่ได้เวลาออกมาหาอาหารกับผู้ปกครองแล้วนะคะ เรามาซุปเปอร์มาร์เก็ตกันที่ไม่ไกลจากบ้านผู้ปกครองเท่าไหร่นะคะ มาหาซื้ออาหารไว้ทานกันนะคะ ยังไม่ใช่เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ทุกคนแต่เป็นอาหารของฝรั่งซุปเปอร์ของฝรั่งนะคะ เรามาหาซื้อกันไว้ตุนกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ออกจากบ้านกันก่อน เพราะว่ายังทำเรื่องบ้านยังไม่เสร็จนะคะ เราก็มาหาอาหารเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเอลิเซ่จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมซุปเปอร์ของฝรั่งเศสที่เมืองมาร์เซย์กันนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างที่ฝรั่งเศสตอนนี้เขาไม่ใส่มาสก์ปิดปากกันแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าใครใส่มานี่คือแบบตลกเลยนะคะ โป๊ะเลยค่ะ เอลิเซ่ก็ต้องไม่ตกเทรนนะคะ ไม่ใส่แมสนะคะ ผู้ปกครองก็ไม่ใส่แมสเหมือนกัน เดี๋ยวจะเป็นตัวตลกในห้างนะคะ ทุกคน ของกิน เดินไปเดินมาไม่มีใครใส่มาสก์สักคนเลยค่ะทุกคน ผู้ปกครองก็ไม่ใส่ You no have mask? You no have mask?
No, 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 no.
Pourquoi?
Parce que j'ai pas envie,
โอ้
j'aime pas.
เดี๋ยวจำปา
J'aime pas.
อ๋อมีบ้างบางคนนะคะ หลงเหลืออยู่ คนแก่ชราก็อาจจะใส่บ้างนะคะ เพราะว่ากลัวตายนะทุกคน เอาจริงๆเอลิเซ่ก็อยากใส่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาไม่ใส่กันก็ไม่ใส่เนาะ
Poivron, I don't know the name. Good.
อยากกินรัตทุย You want take two?
I show you. Yes.
Take two? I will take this one already. Same?
No same, no same.
Not same.
This good, this good.
อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี Spicy? No?
No.
No? Okay. รัตทุย ผักฝรั่งเศส This one.
Casse-couille. Ouais, c'est merveilleux.
I don't know we want this one or we want this one.
Figatelli, it is Corsica. You want one?
Corsica. Spicy or not?
Yes, little, little, little.
Spicy we buy before. Okay. Take this one. And you remember we eat before? Or maybe this one? ที่รักลูกอยากกินอ๋อ This one. อันนี้ Remember?
Expensive.
No.
Because small and expensive.
Or maybe this one? Oh, 2 euro. 2 euro.
One?
2 euro, yes. Oh, look better. Yeah.
No same.
The same.
You want this?
Yeah. Take one.
Okay.
โอเคค่ะน่ารักอ่ะ
Allez.
อะไร อันนี้ก็อยากกิน เป็นชีส
ที่ฝรั่งเศสซุปเปอร์มาร์เก็ตนั้นมีอาหารแช่แข็งเป็นจำนวนมากนะคะ มีหลายเมนูให้เลือกนะคะ เป็นทั้งอาหารคาวอาหารหวาน สะดวกสบายในการทำอาหารซื้อไว้ใส่ตู้เย็นไว้ หิวเมื่อไหร่ก็นำออกมาเวฟเข้าเตาอบได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคนที่ไม่ชอบทำอาหารสามารถซื้อเก็บไว้แล้วก็เอามาเวฟทานได้ ร้อนๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
มาค่ะทุกคน มาดูว่าเอเดเซ่ได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวมากับผู้ปกครองนะคะ ว่าจะกักตุนไว้เพราะว่าพวกโจรมันทานทุกอย่างที่เป็นของแห้งหมดเลยอะค่ะทุกคนก็เลยต้องไปซื้อมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอเดเซ่ได้อะไรมาบ้าง ค่ะและนี่ก็คือของที่เอเดเซ่กับผู้ปกครองไปช้อปปิ้งกันมาค่ะ ได้เป็นอาหารที่แบบว่าทำสำเร็จแล้วแล้วก็มาปรุงเองบ้างเอเดเซ่จะทำซุปให้กับผู้ปกครองซื้อมันฝรั่งมาซื้อแครอทมาแล้วก็มะเขือเทศหอมใหญ่มาจะทำซุปหมูตอนแรกจะทำซุปไก่แต่ว่าเปลี่ยนเป็นซุปหมูดีกว่าก็เลยซื้อของพวกนี้มาเนี่ยใช้เป็นหมูอันนี้ นี่ก็จะเป็นพวก ชีสของผู้ปกครองซาลามี่แล้วก็ไส้กรอกของเอลิเซ่ทิชชู่สวยมากเลยทุกคนดู เอลิเซ่ชอบลายเขา ซื้อกล้วยซื้อผักซื้ออะไรมาซื้อเห็ดแชมปิญองซื้อโซซีสแล้วก็ซื้อไก่ เหมือนไก่ KFC อะค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเอลิเซ่จะเอามาทอด นะคะไม่อบจะทอดกินให้มันกรอบๆอร่อยๆนะคะแล้วก็ตับหมาของผู้ปกครองส่วนผู้ปกครองก็จะซื้อ ปลา เขาเรียกว่า ลาโชวี่เพื่อนๆลาโชวี่ วิตามินผู้ปกครองบอกวิตามินอันนี้ด้วยอร่อยดีเอลิเซ่นั้นเอามากินกับข้าวอะค่ะทุกคน เอามากินกับข้าวแล้วก็มีน้ำพริกหน่อยนึงก็โอเคแล้วเอลิเซ่ ซื้อข้าวสวย ของ ซื้อข้าวของไทยมานะคะไม่หุงยังไม่ได้ไปร้านไทยนะคะซื้อของ ซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งไปก่อนอันนี้ โอเคณเวลาตอนนี้นะคะเอลิเซ่ไปตั้งแต่6 โมง 2 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเอลิเซ่ขอตัวไปทำกับข้าวให้กับผู้ปกครองก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอลิเซ่ในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ